คำถามคือทำไมต้องปฏิรูปก่อน
ไม่ได้คิดที่จะมาชิงดีชิงเด่น
ที่จะเลือกตั้ง วันนี้ถ้าเปรียบเทียบเหมือนกับวันนี้
เอาประโยชน์ทางการเมืองกับใครทั้งสิ้น
มวลมหาชนเนี่ยออกมาเป็นน้ำดี เรากำลังจะเอาน้ำดีเนี่ยมาไล่น้ำที่มันเลวๆนะที่มันเป็นน้ำคลำเนี่ยออกไปจากประเทศ
หน้าที่มีอย่างเดียวคือ ช่วยชีวิต
ถ้าเรายังทิ้งให้ระบบของน้ำคลำเนี่ยมันยังอยู่นะเป็นน้ำที่ดำ
พี่น้องประชาชน ดูแลรักษาโรครักษาสุขภาพให้กับพี่น้อง
ใคร ก็ตามที่เป็นสสนะต้อง
วันนี้เหลืออดเหลือทน
ดำดิ่งลงไปในน้ำที่มัน เน่าเหม็นเนี่ยฮะ มันไม่มีทางที่ได้คนดีออกมาหรอกครับ
ลุกขึ้นมาประกาศ
เพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องปฏิรูปให้น้ำคลำเนี่ยมันกลายเป็นน้ำดีก่อนแล้วค่อยเลือกตั้งเพื่อให้ได้คนดีออกมาบริหารประเทศ
เจตนารมณ์ร่วมกับพี่น้องประชาชนอย่าง องอาจกล้าหาญเป็นอย่างยิ่ง
มันไม่จำเป็นนะครับว่าต้องเป็นสสเดิมแต่อาจจะเป็นคนใหม่ที่ต้องการที่จะพัฒนาประเทศชาติให้กลับมาสู่ภาวะปกติ
ปรบมือให้กับคุณครูอาจารย์การแพทย์ของผมเลยครับ
ลดการโกง ลดการเลว ลดความ ผิดปกติต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลาประมาณ 4-5 ปีที่ผ่านมาของประเทศไทยอะครับ
และบรรดาอาจารย์หมอทั้งหลายลงไป
วันนี้นะฮะเราอยากจะให้เมืองไทยของเรานะกลับมาสู่ภาวะของเมืองไทยที่เป็นสยามเมืองยิ้มมีความ
ให้กำลังใจผมอีก บอกว่าลุงกำนัน
ถูกต้อง มีความรัก
รักษาสุขภาพแพ้ไม่ได้นะ
มีความ สมานฉันท์ในประเทศนะเราต้องช่วยกันนะครับ
เขาบอกอย่างนี้
ไทยเฉยอยู่ไม่ได้นะครับ ทุกคนต้องออกมานะครับ เพื่อให้เป็นน้ำดีที่มาไล่น้ำเลวออกนะครับ ต้องปฏิรูปก่อนเลือกตั้งแน่นอนครับ
เขาบอกว่า